เดี๋ยวปลาเข็ง
เอ้า มันมาจากไหนเนี่ย ในวันที่พายุเข้าเฮาก็มายามปลาลมก็แห้ง โอ้ย เนาะ ลมโคตรแห้งเลย
อยู่คนละแห่งแต่ว่าแบบโลก
ไปไปพี่น้องเฮาเฮ็ดลีไว้หน้าทางเขาเฮือนเนาะ สิพากันไปยามว่ามันสิมีบ่นะเห็นบ่ลมมันก็มาเป็นบาดเด้พี่น้อง
แล้วนี่
นั่นๆๆๆๆ น้ำไหลแบบแห้งว่าซั่น ใช้ปลาใช้ปลา โอ้ยน้ำล้นหนทางเลย อะไรปลาอะไร อุ๊ยอิหยังนั่น
ปลาขาวน้อย
โอ้ ได้แล้วเว้ย อุ้ยบุญบุญอุ้ยโอ้โหจะมาดูโอ้
นี่อย่าง
ปลา มึงเห็นอยู่บ่นั่น
เฮ้ยเห็นอยู่
โอ้โห พี่น้องนี่คือแค่น้ำขามทางนะคะคุณนะ นี่คือแค่น้ำไหลขามทาง ปาด
ถ้าถึงเราปีนก็ทางก็แล้วนะ
จะลงไป
มามาคิดว่า
เอาเลยเอาเลย
อยู่ลุงมันจะมา ก็ได้ให้เป็นไงคะ เดี๋ยวปลาเข็ง ปลา
เฮ้ยเราเราเจอปลาบืน
หนูว่าตรงนี้มันน่าจะบืนหลาย
ปลาเข็งบืน ไหนขอดูปลาเข็งหน่อยค่ะ
แบบนี้
ตัวใหญ่มาก หวิดเข้าไปเลย หวิดเลย
ยืนลง
เอ้า มันมาจากไหนเนี่ย